การอัพเป็นตำแหน่ง CEO ไม่ได้ยากอย่างที่คิด มีเทคนิคเคล็ดไม่ลับ เพื่อให้คุณมีตำแหน่งที่สูงได้ไวขึ้น มีรายได้และทีมงานเพิ่มมากขึ้น ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนแบบที่เรียกว่า ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก ก็อัพตำแหน่งจาก partner ไปเป็นตำแหน่ง CEO ได้ การอัปเกรดตำแหน่ง ทีม partner จะมีการสะสมทีมงานเพื่อเลื่อนตำแหน่ง หากยังมียอดสะสมไม่ครบตามเงื่อนไข ตำแหน่ง BO หรือ CEO สามารถช่วยได้โดยทำการโยนทีม เพียงแค่แชร์รหัสแนะนำของตำแหน่ง partner แทนการใช้รหัสตัวเอง สร้างทีมขายใหม่ที่มีความสนใจในธุรกิจอยากอัพเป็นตำแหน่ง partner สะสมให้ครบตามเงื่อนไข 100% ทีม partner จะต้องสร้างทีมขายที่เป็น partner G1 จำนวน 10 คน จากนั้นทีมงาน partner G1 ทั้งหมดจะต้องสร้างทีมขายและแนะนำให้อัปเกรดเป็น All Partner ภายใต้การแนะนำทั้งหมด 19 คนอย่างน้อย เพียงเท่านี้คุณก็จะเปลี่ยนไปเป็นตำแหน่ง CEO เลยทันที ตัวอย่างการสร้างรายได้ของแต่ละตำแหน่ง Customer ซื้อสินค้าบันโรเซ่ราคา 1,200 บาท ตำแหน่ง partner ที่แนะนำจะได้รับเงินคืน 300 บาท ทีมงาน partner หาทีมขายตำแหน่ง partner G1 ครบ 10 คน คุณก็จะได้รับเงินคืนรวมทั้งหมดสูงสุดถึง 3,000 บาท ตำแหน่ง BO ที่โยนรหัสแนะนำจะได้รับเงินคืน 300 บาท และได้รับ special bonus เพิ่มอีก 200 บาท รวมทั้งหมด 500 บาท และเมื่อตำแหน่ง BO ทำการโยนทีมจากการใช้รหัสแนะนำของ partner จนมีทีมขาย partner ครบ 20 คน ก็จะได้รับเงินคืนสูงสุดถึง 10,000 บาท ไม่เพียงเท่านั้น ตำแหน่ง partner ก็สามารถช่วยทีม partner ที่อยู่ภายใต้การแนะนำโดยตรง สะสมทีมขายให้ครบตามเงื่อนไข เพื่ออัปเกรดตัวเองเป็นตำแหน่ง CEO ได้เช่นกัน จะเห็นว่าการเติบโตธุรกิจนั้นง่ายมากๆ แค่แชร์ก็ได้เงิน เพื่อนได้สินค้า คุณได้ค่าโปรโมทแอปพลิเคชัน ยิ่งพัฒนายิ่งมีศักยภาพ คุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆตำแหน่งที่สูงขึ้น นอกจากความก้าวหน้าของเรื่องตำแหน่งแล้ว droprich ยังมีโบนัสและเงินรายได้อีกมากมายมอบให้กับคุณ ช็อปและดาวน์โหลดเลยที่ droprich